คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของคนเก่าเล่าอดีตนะคะพูดถึงในช่วงของคนเก่าเล่าอดีตค่ะท่านผู้ฟังนะคะติดตามกันอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอยรับฟังเรื่องเก่าๆกับทางท่านอาจารย์ธงชัยนะคะวันนี้พุธนี้เรามีนัดเช่นเคยค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะนั่นท่านผู้ฟังค่ะไปพบกับอาจารย์ธงชัยนะคะวันนี้เห็นว่าจะพาเราไปรู้จักกับอำเภอพรหมพิรามมากขึ้นนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้จะไปพื้นที่อำเภอพรหมพิรามกันนะคะอาจารย์คะ
ครับผมพรหมพิรามครับผม ก่อนอื่นจะนำเรียนอย่างนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คำว่าพรหมพิรามเนี่ยแปลว่าเมืองที่งดงาม และเป็นที่อยู่แห่งพระพรหมนะ
ค่ะ
พรหมพิรามเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือจากตัวจังหวัดพิษณุโลกไปในประมาณสัก30 กิโลเมตร อำเภอพรหมพิรามเนี่ยเดิมเนี่ยเคยเป็นเมืองพรหมพิรามมาก่อน นะครับก็มี พระราชหัตถเลขาตอนที่รัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมาที่เมืองพิษณุโลกตอนนั้นก็เรียกว่าการเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือ เมื่อปี 2444 นะครับได้เสด็จมาที่นี่เสร็จแล้วรัชกาลที่5พระองค์ท่านก็ทรงบันทึกซึ่งเราเรียกว่าพระราชหัตถเลขาตามที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็เสด็จมาที่เมืองพิษณุโลก แล้วก็ จากนั้นก็เสด็จโดยเรือพระที่นั่งไปตามลำน้ำน่าน ขึ้นโน่นไปที่เมืองพิชัยไปอุตรดิตถ์เลยไปถึงเมืองเจ้าพระฝางเมืองสว่างคบุรีนะครับองค์ท่านได้ทรงบันทึกซึ่งเราเรียกว่าพระราชหัตถเลขาเนี่ยบอกว่า ออกจากเมืองพิษณุโลกไปตามลำน้ำน่าน ผ่านคุ้งเต่าเล่า มาถึงเมืองพรหมพิรามดูอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าไอ้เมืองพรหมพิรามสมัยนั้นอยู่ติดกับแม่น้ำน่าน ทีนี้ไปค้นดูก็ปรากฏว่าไอ้เมืองพรหมพิรามเนี่ยบอกว่าแต่เดิมมาเนี่ยเขาบอกมันอยู่ในเขตตำบลมะตูมอันนี้ไม่ทราบพิกัดว่าอยู่ตรงไหนนะ
อืมค่ะ
ต่อมาก็ย้ายไปอยู่ริมแม่น้ำน่านที่บ้านย่านขาด ไอ้บ้านย่านขาดที่ว่านี่ก็มีสองฝั่งแม่น้ำที่ว่าการอำเภอ พรหมพิรามที่ว่าอยู่ย่านขาดนี่ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับวัดย่านขาดตรงข้ามเยื้องๆกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาส พระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดย่านขาดปัจจุบันคือท่านพระครูถาวรกิจจานุยุทธพระครูตินี่ท่านบอกว่าที่ตอนเป็นเด็กๆนี่ยังเคยเห็นฐานราก ซึ่งพ่อแม่ก็บอกว่าเป็นที่ว่าการอำเภอพรหมพิรามเก่าที่ว่าการเก่าก็อยู่ติดแม่น้ำน่านนะ ทีนี้ตอนไปอยู่ที่วัดย่านขาดในโออยู่นานหลายปี ได้รับการแต่งตั้งเป็นจากเมืองพรหมพิรามก็เป็นอำเภอพรหมพิราม โดยมีพญาอินทพูตภักดี เป็นนายอำเภอคนแรก ทีนี้ต่อมาเมื่อทางรถไฟสร้างไปถึงพรหมพิราม เดิมตรงสถานีรถไฟพรหมพิรามเนี่ยเดิมก็เรียกว่าบ้านกับพวง ต่อมาก็แยกจากบ้านกับพวงมาตั้งเป็นบ้านพรหมพิรามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตำบลพรหมพิราม คือที่บรรดาความเจริญชุมชนทั้งหลายก็ย้ายมาตามสถานีรถไฟเพราะว่าการค้าการขายมันสะดวกกว่าการอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอย้ายที่ทำการย้ายชุมชนย้ายตลาดอะไรมาอยู่ที่ ตรงสถานีรถไฟเพราะฉะนั้นทางราชการก็เลยเอาตามใจย้ายที่ว่าการอำเภอ จากย่านขาดก็มาสร้างที่ใหม่ที่หน้าสถานีรถไฟพรหมพิรามมาจนถึงทุกวันนี้คุณพระเจริญ
ค่ะ
อำเภอพรหมพิรามนี่มีเขื่อนชลประทานซึ่งเป็นนามอันเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยคือเขื่อนนเรศวร ก็ผันน้ำให้กับพี่น้องประชาชนทำนา ได้ผลผลิตดีเลยทั้งจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง นะครับ
ค่ะ
อำเภอพรหมพิรามนี่มีของดีของอำเภอหลายอย่าง คำขวัญของอำเภอพรหมพิรามก็คือ พรหมพิรามเมืองพระ วังมะสะพระเครื่อง ลือเรื่องทุ่งสาร ชลประทานเขื่อนนเรศวร หลากล้วนมังคละดนตรีประเพณียกธงอันนี้เป็นคำขวัญของอำเภอพรหมพิรามนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อกี้นี้พูดถึงวัดย่านขาดคุณพัชรินขอประกาศเรื่องของงานบุญหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
กฐินวัดย่านขาดอำเภอพรหมพิรามนี่วันเสาร์นี้นะวันที่15ตุลาคม
ค่ะ
จะทอดกฐินเพื่อหารายได้ไปปรับปรุงสถานปฏิบัติธรรมของวัดย่านขาดเพราะฉะนั้นเรียนพี่น้องพรหมพิรามใกล้เคียงทั้งหลาย15ตุลาคมวันเสาร์เนี่ยนะ
ค่ะ
9:30 น. จะพิธีทอดกฐินของวัดย่านขาดรายได้ไป ปรับปรุงสถานปฏิบัติธรรมของวัดย่านขาดผมไปด้วยที่นั่นเอาใครไปก็เจอกันเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอาวันพุธหน้าก็จะส่งท้ายอำเภอเหลืออีก2อำเภอคุณมัจลิน
ค่ะ ค่ะ
มีของชาติการกับเนินมะปรางอันเป็นอำเภอน้องใหม่
อืม
จริงๆมันก็ไม่ใหม่มันเก่าพอสมควรแต่ว่าใหม่สุดของพิษณุโลกนะ
ค่ะ
พิษณุโลกนี่มี9อำเภอไม่เปลี่ยนแปลงเลยไม่เพิ่มไม่ลดอยู่อย่างเงี้ยนานมากนะ
ค่ะ
อ้าวพุธหน้าเจอกันคุยกันเรื่องชาติการกับอำเภอเนินมะปราง
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีตได้เป็นประจำทุกวันพุธท่านอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีข้อเสนอแนะแจ้งได้ที่สวท.พิษณุโลกโทรศัพท์ 055 267 049 หรือเพจ Facebook สวท.พิษณุโลก